ตุนกำลังไว้นะสามทางนะครับ ไอซ์ปริมาณน้อย ให้ข้อสังเกตไอซ์เข้ามาเดือนมิถุนายนเมื่อวานที่เดือนแค่กองราคาสี่ร้อยยี่สิบเก้ากรัม พันกรัมเป็นหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลสามล้าน ทางการตราดเข้าเก้าสิบเก้าได้ไม่ถึงร้อยกรัม ปสภาคสองกำลังคิดวิเคราะห์ว่า มีแหล่งไอซ์ที่นั่นหรือไม่ เราต้องสร้างสายลับไปฝังตัวนะแต่ศักยภาพจะได้แค่ไหนเท่านั้นเองกับเจ้าหน้าที่รัฐ ทำงานเข้มข้นทั้งปีเจ็ดแปดเดือนเก้าเดือนได้แค่ห้าร้อยกว่ากรัมยังไม่กินครึ่งกิโลกว่า ต้องวิเคราะห์ต่อไป วันนี้ชายแดนและสระแก้วนะครับที่เห็นรูปกลมๆช่องคลอดลูกเขา ทุกวิธีการนะครับ ลูกกลมๆนี่จริงๆเป็นถุงยางอนามัยนะ และกลืนอยู่ดำสุดกว่าคนไทยเยอะคนไทยไม่กลืนกลืนไม่ได้นั่งเครื่องบินมาลงเดี๋ยวจะมีภาพให้เห็นนะ กลืนนะ แปดสี่ก้อนหกกิโลกว่าผิวดำนะครับ เราต้องใช้ข่ายนะด้านสระแก้วเข้าหมดแล้วตาพยาโค้งสูงอรัญญประเทศของหาด พื้นราบเดินเข้ามาได้เลยนะรถขโมยแลกยามอเตอร์ไซค์แลกยาได้ดีหมดนะ อันนี้คือหมู่บ้านนะอำเภอแต่ละอำเภอที่ตรงกันมีหมู่บ้านใจคู่ขนาน อันนี้คือหมู่บ้านตายาโค้งสูงช่องทางที่เราเก็บรวบรวมมาว่ามันเข้าแล้วเราจับเจอจับเจอ วันนี้ทางกรมการทหารกรมการโยธาก็ใช้หมู่บ้านใจคู่ขนานเป็น มิตรคู่กันนะครับ อรัญญประเทศที่ท่านไปลงเรือแล้ววันนี้ ผมเรียกตรงๆว่าของบางอย่างก็ไม่ใช่ ของไทยแล้วเอาไปขายที่นั่นนะครับ ของหาดอย่างเงี้ยผมเข้าไปแล้วมันเป็น วันนี้เป็นพื้นที่ดินไม่มีโฉนดนะครับแต่บางคนไปทำรีสอร์ทบางคนไปเลี้ยงวัวนมบางคนไป อากาศมันเย็นนะทำธุรกิจดีที่นั่น เงียบๆดีแต่ก็เสียงเขมรเหมือนกัน จันตานะครับอย่างผมบอกแล้วว่ากบยกเขามีอำนาจบัตรเจ้าพนักงานปปสที่พวกผมมีกัน เป็นบัตรกฎหมายพิเศษครับ ที่บริษัทไทยปปงปปท แต่ที่จันทบุรีตราดเนี่ยเขาใช้กฎหมายความมั่นคงนะครับของหน่วยทหารเรือนะครับ นี่คือพื้นด่านแต่ละด่านที่เข้าไปมีบ่อนนะบ่อนบางจุดที่บ่อนคนก็ระงับการเข้าแล้ว อย่างจันทบุรีที่เขียนว่าบ้านหางสีแดงเนี่ยจับได้เยอะที่สุด ในรอบแปดเก้าเดือนที่ผ่านมา พอลงก็ไปสัมผัสชีวิตเขาเขาเข้มข้นมากนะครับบ้านอากาศเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเกิดเดี๋ยวปิดบ่อนมีฝั่งนั้นนะเป็นบ้านธรรมดา ผมยังไม่กล้าเข้าไปนะผมกลัวต้องที่ผมนะครับบ้านหลังเล็กจังหวัดตากนะครับอันนี้นะแหลมเล็กๆของประเทศไทย แต่วันนี้ถูกปกปิดมานาน ท่านดูทางทะเลให้ดีนะทะเลอ่าวไทยเดี๋ยวผมจะมีภาพมาเรื่อยๆวันนี้เรากำลังเกิดการกั้นทั้งประเทศไทยนะครับ ถ้าภาคเหนือติดพม่ากองกำลังนเรศวรปะทะนะเสียชีวิตสูญเสียกันเยอะกองกำลังผาเมืองเชียงรายเหนือสุดสามเหลี่ยมทองคำที่มีการหล่อคำและท่านได้ยินนะนักคำรวยพวกชนกลุ่มน้อยนี้คือสมัยอดีตที่สิบสามสิบปีแล้วคือ buffer state รัฐกันชน เราให้ความสนับสนุนช่วยเหลือเขากันชนให้คำนี้เข้ามาหรือชนกลุ่มน้อยต่างๆรักเข้ามานะครับ ด้านอีสานกองกำลังสุสานมนตรี อีสานล่างกองกำลังสุรานารี พื้นที่เรากองกำลังบูรพาหรือพยัคฆ์บูรพานะครับส่วนใหญ่จะขึ้นเป็นผบทบจะมาจากพื้นที่นี้นะครับ รองแม่ทัพภาคหนึ่งผมมีโอกาสได้เจอนะครับที่นี่กองกำลังบูรพาจะขึ้น กองพชกทหารเรือพวกนี้ก็ชนะเรือบกเป็นหน่วยซิลนะครับทางภาคใต้ ก็ต้องมาสกัดกั้นนะครับพวก ไอพวกอียาอีมาเลเซียก็ใช้อีนะครับ จุดตรวจสกัดกั้นในพื้นที่ มีเยอะครับแต่วันนี้มีจุดตรวจพนมสารคามท่าตะเกียบบ้านท่านซึ่งเป็นจุดตรวจหนึ่งที่ปสภาคให้การสนับสนุนแล้วก็ติดตามผลการดำเนินงานมาตลอดนะครับตรงนี้เราบอกไปในตอนนี้ซ้อนไป ตรงนั้นคือนักเล่นบ่อนกันมันมาเราก็จะมีตรวจสุ่มบ้างในช่วงเทศกาลนะครับ การค้าและแพร่ระบาด ยาบ้าไอซ์โคเคนนะครับเรือนจำนะครับเป็นปัจจัยหัวใจใหญ่ของรัฐบาลมาแล้ว นักค้าผิวดำแอฟริกัน ไม่กำหนดสัญชาติเมื่อวานนี้จับโมซัมบิกวันมะรืนจับหญิงไทยที่เป็นภรรยาแถว อุดมสุขพวกนี้เป็นรังเลยนะเป็นเหมือนรังปลวกรังผึ้ง อุดมสุขบางจากบางนาแบริ่งนานา พระรามเจ้าสวนหลวงนะครับ เดี๋ยวอีกสามปีเราเจอแน่ดีครับ นี่คืออุตสาหกรรม เดี๋ยวจะมีภาพไปเรื่อยครับ นี่ครับอันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เดี๋ยวผมจะมีเวลาผมจะชี้ดูตัวตัวเมืองหลวงพัทยา วันนี้แหล่งท่องเที่ยวแน่นอนว่าตลอดพัทยาอะไรก็พัทยาใช่ไหมครับพัทยาหมดนะ ขออนุญาตครับ